สวัสดีครับ ในช่วงของ vlog เรื่องรถกับพี่อาร์ตวันนี้นะครับ นี่เลยฮะ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับกับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ W221 ตัวนี้เป็น S300L นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ก็ใครที่ตามมาจะรู้ว่าเฮ้ยผมขาย S-Class คันแรกไป แล้วก็ทำซีรีส์7มาตลอดเนี่ย คิดถึง S-Class แล้วก็คิดถึงความนุ่มสบายนะครับของ S-Class ก็เลยตามล่านะครับหา S-Class คันใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆดู ซึ่งคันนี้นั้นเป็นคันที่ผมตื่นเต้นมากๆที่ได้มา เนื่องด้วยความที่มันมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะอะ จะถ้าพูดในแนวคนซื้อรถจะบอกว่าคันนี้แม่งโหแม่งต้องทำเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาทำคอนเทนต์ด้วยนะครับได้ใช้ด้วยเนี่ยคันนี้ได้คอนเทนต์เยอะทีเดียว แต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นนะครับ ตัวรถเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนเป็นรถปี 2010 นะครับ เป็นรถที่เคยเมาส์มอยไปใน Sunday Coffee สักคลิปหนึ่งนะว่าเอ้ยดูมาแล้วเนี่ยแต่ซื้อไม่ลง คิดอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์น่ะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ ทำไมล่ะครับ ผมซื้อตัวคันเงิน 221 นะครับ vlog ที่เราเปิดประเดิมไปเมื่อตอนเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ยซื้อจากเต็นท์เดียวกัน ตอนนั้นจอดอยู่คู่กันเลย คันนั้นน่ะรถปี 2012 รถศูนย์ไทยนะฮะออปชั่นเต็มเบาะหลังนวดเบาะหน้าอุ่นร้อนเย็นมีระบบดันหลังเป็นชุดถุงลม และมี 3 จอครับ มีจอที่หัวหมอนหลังด้วย แต่คันนี้นั้น นะครับ1นะครับรถปี 2010 นะครับอ่อนกว่า 2 ปี 2 เป็นรถเกรย์ไม่ใช่รถศูนย์ 3 เนี่ยออปชั่นเบาะหลังไม่นวด 4 คือไม่มีจอหัวหมอนหลัง 5 นะครับคือราคาเปิดมาเท่ากันกับไอ้รถคันสีเงินที่ผมซื้อเข้ามาเลย ผมก็บอกเฮ้ย ทำไม ออปชั่นมันต่างกันขนาดนี้ทำไมราคาเปิดเท่ากัน ผมจะซื้อลงไหมเนื่องคันเก่าเนี่ยมันคือนึกออกใช่ไหมมันซื้อไม่ลงอ่ะก็ต่อกันไปต่อกันมายันมายันมาคือมันยันกันไม่จบ มาสุดท้ายเขามาให้ราคาสุดท้ายเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังแพงไป เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าคันนี้ประวัติซ่อมครบๆนะครับครบถ้วนเลยประวัติซ่อมมีบิล7ใบนะครับใครที่เคยฟัง Sunday Coffee แล้วคงจะอ๋อไอ้คันนี้นี่เอง ประวัติซ่อมบิล7ใบนั้นถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องไล่ไปเนี่ย7ใบเจ้าของเก่านะครับเป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับแล้วก็เลย อยู่กับเขาเนี่ยรถไม่งอแงเลยนะครับซึ่งผมซื้อมาเนี่ยก็หวังว่าอยู่กับเราเนี่ยก็จะไม่งอแงเราจะได้รับสิ่งที่ดีนะครับกลับมาที่ตัวเรานะครับ ดังนั้นคันนี้นะครับสีน้ำตาลทองคันนี้นับตั้งชื่อว่าน้องนับทองนะฮะ ทะเลนี่หว่าเดี๋ยวนะไปไหนต่อแล้ววะ ดังนั้นเนี่ยบิลซ่อม7ใบนะครับซ่อมแค่นี้เนี่ย คิดตามผมกันนะ คือช่วงล่างพี่ก็ไม่เคยทำโช้ค4ตัวพี่ก็ไม่เคยเปลี่ยน คือไม่เคยซ่อมอื่นๆใดๆทั้งสิ้นนอกจากถ่ายน้ำมันเครื่อง ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ นี่ครับจะไม่ต้องมาตกที่เรานะฮะก็เลยลังเลแล้วก็บวกทุนว่าคันนี้ผมกำกะว่าต้องกำไปสัก 200,000 กว่า ถึงจะจบนะครับ เพราะว่าถุงลมเจ้าของเก่าไม่เคยเปลี่ยนเลย4ต้นรถปี 2010 นะครับ ปีนี้ 11 ปี อีกไม่กี่เดือนย่างเข้าอายุ 12 ปี 1 รอบพอดี ผมว่าคงจะต้องทำโช้คอัพ แต่เดี๋ยวเราไปอู่เราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มาดูกันว่าทำไมผมถึงซื้อรถคันนี้มา จุดแรกเลยที่ซื้อรถคันนี้มานะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยล้วนๆเลยครับคือสี ผมว่าสีเนี่ยเป็นสีที่ แปลกตาเป็นสีที่ ไม่โหลนะครับ ไม่ซ้ำใครแล้วทำให้มันดูมี character เนี่ยได้ง่ายกว่า คือส่วนตัวเนี่ยเฝือแล้วนะครับ สีเงินเบาะเทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสีดำเบาะครีมใช้ไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมว่าแปลกดีนะครับ ดูมีอะไรมากกว่ารถ S-Class ปกติ และพูดถึงสีเบาะนั้นบอกเลยว่าผมอยากได้เบาะครีมนะครับ เบื่อเบาะเทาแล้ว แล้วพอเป็นสีน้ำตาลรถ grey เนี่ยเราจะได้นี่ครับเบาะสีครีมนะครับ ที่อยากได้มาตลอดนะก็ตอนนี้ได้จนได้กับการใช้ S-Class เบาะสีครีม โดยที่ตัวถังไม่ใช่สีดำแถมพวงมาลัยนั้นได้ไม้สลับหนังมาเรียบร้อยนะครับ เป็นพวงมาลัยแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ต้องไปนั่งทำอื่นๆอีกนะครับ ส่วนฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆนั้น ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เป็นตัว facelift ตัวนี้เป็นแผงลายไม้ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะสีครีมนะครับ OR นั่งสบายนะครับ แล้วก็แน่นอนที่บอกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีระบบนวดถามว่าเป็นอะไรไหม ผมมองว่ามีก็ดีครับ ไม่มีก็ได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยใครที่ตามคลิปผมมาก็จะรู้ว่าเบาะนวดชุดหลังนั้นถ้ามีนะครับ ด้านในเนี่ยระบบการใช้งานจะเป็นถุงลมนะครับก็จะเป่าลมดันมาให้มันนวดเราบีบเข้าบีบออกนี้นะครับ และ รถพออายุมากๆขึ้นเนี่ยถุงลมซึ่งเป็นวัสดุยางนะครับ มีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลานั้น มันก็จะรั่วครับ95%นะ มันก็จะพัง แล้วพังแล้วเนี่ยชุดนวดเบาะหลังนะครับ จากคลิปที่เราทำไปคราวที่แล้วนั้นจะเห็นว่าถ้าคุณตัดสินใจต้องการรถที่มันครบระบบเต็มสภาพนะครับ ชุดหลังนี้ระบบเบาะนวดนั้นประมาณ 238,000 บาทนะครับ ถ้าจำราคาไม่ผิดส่วนมากก็จะไม่ซ่อม ผมเองคันนั้นก็ไม่ได้ซ่อมเพราะรู้สึกว่าเบาะนวดด้านหลังนั้นไม่ค่อยได้ใช้งาน ดังนั้นมีก็ดี ไม่มีก็ได้ทำไมมีก็ดีครับ มีก็ดีเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อรถมือสองมา เราจ่ายเงินไปเนี่ยแล้วเราได้ฟังก์ชันนะครับ ครบครบมีปุ่มครบครบนะครับ ใช้งานไม่ใช้งานอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อนาคตจะซ่อมหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้คืนนี้อาจจะมี solution นะครับของร้านที่เขาบอกว่าเออเฮ้ยฉันซ่อมได้ฉันอนุนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยในราคาที่ถูกกว่า ก็คุณมีทางเลือก รถที่ไม่มีมาตั้งแต่ต้นนั้นก็รู้สึกว่าเอออนาคตต่อให้มีคนซ่อมแล้วถูกกว่า ที่พี่อาร์ตไปถามมามันก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าเดิมมันไม่มีระบบนวด แต่สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้ระบบนวด ดังนั้นรถที่ผมซื้อมาแล้วไม่มีระบบนวดนั้น ผมทำใจได้ นอกจากพวงมาลัยลายไม้นะครับ จากโรงงานสีตัวรถที่แปลกตาไม่ซ้ำแบบใครแล้วผมว่าสวยใส่แม็กแล้วจบเลยง่ายๆนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ภายในสีครีมนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เลยสำหรับรถ grey นะครับ รถศูนย์ไม่มีคือ Keyless Go ครับ ประตูนั้นจับแล้วเปิดนะครับ แตะปุ่มตรงนี้แล้วล็อกนะฮะ และก็ มีปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่รถศูนย์ไทยนั้นให้คุณมาไม่ได้ ดังนั้นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า 5 จุดที่รู้สึกว่า คาใจตอนแรกก่อนจะซื้อเนี่ยคือ 1 ปี นะครับ ปี 10 กับปี 12 นั้นก็ยังมองว่า รถคันนี้แอบเมาส์ว่าผมเห็นจอดที่เต็นท์เนี่ยประมาณตั้งแต่ต้นปีเนี้ยก็เรียกว่าอยู่เต็นท์ปีนึงละไม่ใช่รถที่แบบ รถปี 10 ที่วิ่งตลอดไงเป็นรถที่ไม่ค่อยได้วิ่ง ทดแทนปี 10 ด้วยไมล์ที่วิ่งมาเพียง 81,380 กิโลเท่านั้นก็เรียกว่าจุดที่เป็นรถปี 10 ปีเก่านิดนึงเนี่ยทดแทนได้ด้วยไมล์ที่ต่ำมากคือ 81,000 นะฮะแล้วก็ จุดที่ 2 คือเบาะหลังไม่นวดเมื่อกี้เราน่าคุยกันแล้วว่าเรารับได้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ขี้เกียจซ่อม 3 นะครับหัวหมอนหลังไม่มีจอ ก็นั่งบวกบวกบวกแล้วก็ต่อราคาแล้วก็คำนวณแล้วว่าไม่เป็นไรไม่มีจอเราติดจอ Android ได้ครับผมเช็คราคาแล้วจอ Android ประมาณ 10.25 นิ้วนั้นติดข้างหลังนะครับประมาณหมื่นนิดๆนะครับติด2จอก็ 20,000 กว่าบาท แล้วก็จอหน้าค่อยว่ากันว่าจะใช้ Android หรือไม่ก็ตอนนี้เราโอกาสเรามาละ พอรถมันไม่มีจอหลังมาเนี่ยเราสามารถใช้จอหน้า Android ได้ แล้วก็จอหลังก็เป็น Android นะครับทีนี้มันทำให้ทำงานแยกจากกันได้ข้างหน้าดูGoogle Map นะครับข้างหลังลูกๆดูการ์ตูนอันนี้แล้วแต่ ก็ทำให้จอหลังก็หมดไปอีกหนึ่งโจทย์นะครับแล้วก็เราก็เราได้คอนเทนต์ใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะคอนเทนต์กับรถที่ไม่มีจอหลังนั้นทำอย่างไรบ้างอ่ะหนึ่งคอนเทนต์ก็ตกไป ก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับจุดที่ผมคาใจนั้นผมทรตะแล้วว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับน่าจะโอเคกว่า แต่ฟินมากกับพวงมาลัยลายไม้เบาะสีครีมนะครับแล้วก็ Keyless Go ที่ S Class นั้นคุณหาได้ยากมากๆสำหรับคนที่ชอบของแปลกนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ้า Vlog Series น้องนับทองคันนี้นะฮะก็ มีสิ่งที่ต้องทำมากมายไก่กอนะครับไล่เร็วๆนะครับคันนี้ต้องมีประมาณ 9-10 EP ด้วยกัน 1 นั้นเราเช็คช่วงล่างนะครับเช็คเครื่องเพราะว่าถุงลมนั้นผมว่าไปแน่นอนจะมีการซ่อมโชว์ถุงลม4ต้นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามดูกัน 2 คือตัวถังนั้นมีต้องเก็บค่อนข้างเยอะนะครับซุ้มล้อขวานั้นดุ้งตัวแก้มประตูหลังซ้ายนั้นแก้มประตูหลังขวานั้นแถวแถวฝาถังน้ำมันนั้นเก็บสีมาไม่เนียนช่องบนฝากระโปรงนะครับกรอบแตกหักเสียหายฝาท้ายนะครับยางขอบฝาท้ายก็หาย เดี๋ยวต้องไล่เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับขอบโค้งขอบคิ้วนั้นต้องไล่เช็คทั้งหมดตัวถังสีเครื่องช่วงล่างนะครับแล้วก็สื่อความบันเทิงนะครับเป็น step ต่อไปคันนี้รถมาไม่มีฟิล์มก็ต้องเรียกช่างพีระมาติดฟิล์มอีกเหมือนเคยและแน่นอนครับรถพี่อาร์ต ต้องจัดแม็กมาใส่แต่ตอนนี้คือแม็กเนี่ยล้อยางต้องทำแน่นอนแล้วล่ะเพราะว่ายางเนี่ยเป็นยางปี 2016 ครับสภาพแตกรายงานน่ากลัวมาก ก็เรียกว่าจะต้องรีบทำนะครับ ก็ติดตามชมกันไว้ครับกับน้องนับทองครับนี่ผมพี่อาร์ตลาละ พบกันใหม่ EP หน้าเราจะเอาน้องนับทองไปทำอะไรอย่างไรบ้าง และที่สำคัญคือทำที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ ติดตามกันครับ สวัสดี บาย